จบที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ทำได้ปะ
เริ่มที่ ซี พี ยู ตัวโหดจาก เอ เอ็ม ดี เลยนะครับผม เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เป็น ซี พี ยู ที่เน้น core thread สูง เมนบอร์ดจากค่าย Gigabyte นะครับผม Aorus เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี Aorus Master นะครับ ตัวนี้ ใครที่เป็นสายที่ใช้พอร์ตเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น Type C คู่นะครับสำหรับตัวนี้ภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู แน่นๆนะครับ ใช้ โอ ซี ก็ยังได้นะครับ ตัวนี้ใช้ยาว เจ็ดแปด ปีครับผมสำหรับบอร์ดตัวนี้ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับในภาวะนี้นะครับที่ผมไม่แยกราคาให้แบบนี้ก็เพราะว่าราคาแรมนั่นเองนะครับแรมในเครื่องนี้ชุดนี้นะครับ เคฟ Cat วี อาร์ จี บี หกสิบสี่ จิกบัต หกพัน นะครับ ปัจจุบันตอนนี้นะวันนี้ นะครับผม ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นะ จบเลย ในส่วนของ เอส เอส ดี เครื่องนี้ใส่แบบคู่นะครับผม สองเทราไบต์จากแบรนด์ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดพันหนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้ เอส เอส ดี ตัวละ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสูงขึ้นเพราะภาวะชิปแรมขาดนั่นเองครับ มาที่จุดที่แพงที่สุดของเครื่องนี้นะครับ การ์ดจอนะครับ ตัวท็อปจาก เอ็ม เอส ไอ Gaming Trio โอ ซี นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ในราคา สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเกมระดับ โฟร์ เค หรือ render งานงานกราฟิกทุกอย่างก็รับได้ครับ มาถึง สาม ชิ้นนี้ครับ ให้เรื่องของความนิ่งในการจ่ายไฟ ให้ในเรื่องของความนิ่งในการใช้งาน ซี พี ยู และความสวยงามของเครื่องนั่นก็คือเคสนะครับผม ตัวนี้จาก Montech King เก้าสิบห้า Pro และความนิ่งในการจ่ายไฟนะครับเป็น power supply จากแบรนด์ Thermaltake จี ที หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้ แปดสิบ พัท Go สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และสุดท้ายครับความนิ่งในการใช้งาน ซี พี ยู ก็คือตัวระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นชุดน้ำ สาม ตอนจากแบรนด์ Corsair ครับ Nautilus สามหกศูนย์ ในราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทั้งหมดในเครื่องนี้ออกมา รวมแล้วทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ บาทนะครับ ถูกแพงราคาสูงราคาต่ำมันไม่ใช่ประเด็นนะครับ แจกแจงราคาแบบนี้อยากให้รู้ว่าอุปกรณ์ที่เลือกเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ อย่างเช่นบอร์ดครับในเครื่องนี้สูงถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เครื่องจะถูกจะแพงอยู่ที่เราเลือกการใช้งานครับ แต่ถ้าอยากได้คอมเน้นการใช้งานตรงหลักตรงงบ นะครับผมอยากได้แบบไหนก็ลองทักมาที่ D-bug Computer ครับ